พญาอนันตนาคราชเป็นเจ้าแห่งบาดาลที่มี 1,000 เศียร เป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงในเกษียรสมุทร พญาอนันตนาคราชมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงามได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเสสะหรือเสสนาค เป็นพญานาคที่ขดร่างเป็นแท่นบัลลังก์เพื่อให้พระนารายณ์บรรทม เป็นที่มาของพระนารายณ์บรรทมศิลป์ คำว่าอนันตะมีความหมายว่าอนันต์ไร้จุดจบ มีความยาวมากถึงขนาดว่าสามารถพันรอบโลกได้ แต่เดิมพญานาคราชมีพระนามเดิมว่าพญาเสสนาคราชทรงเป็นโอรสองค์แรกของพระกัสยปะและนางกัทรุ พญาอนันตนาคราชเป็นใหญ่ในเมืองบาดาล เป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงในเกษียรสมุทร และได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ พญาอนันตนาคราชทรงมีเดชและมีพระบารมีมาก มีพละกำลังที่หานาคราชใดเทียบเทียมไม่ได้ ทรงมีพระมเหสีหลายพระองค์ แต่ทรงมีใจรักและเทิดทูนในพระนางอุสาอนันตวดีศรีชายาคู่พระบารมี พญาอนันตนาคราชมีพระราชโอรสที่จุติแดนเทพมิใช่ภูมินาคเพียงพระองค์เดียว คือพญาเพชรภัทรนาคราช พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีในดินแดนพรหมเพื่อสำเร็จอริยบุคคล ในการของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้ารวมกับพระชายาพระนางอุสาอนันตวดี สำหรับพระราชประวัติของพระนางอุสาอนันตวดี พระนางทรงเป็นพระราชธิดาองค์ที่7ในท้าววิรูปักโขนาคและพระนางนพเกศนาคินีเทวี มีพระเชษฐา พระอนุชา และพระคณิษฐา ร่วมพระราชมารดาเดียวกัน 17 พระองค์ ทรงเป็นราชธิดาบุญธรรมที่องค์แม่ลักษมีทรงรักยิ่ง และพระนางเป็นผู้ครอบครองอัญมณี มณีลักษมีซึ่งเป็นเพชรสีชมพู ทรงมีน้ำพระหฤทัยงดงาม และทรงมีพระเมตตามาก ราชาแห่งนาคทั้งมวลในตำนานของฮินดู อนันตเสสะ หรืออนันตนาคราช มีขนาดตัวเป็นอนันต์สมชื่อ เพราะเป็นผู้นอนอยู่ในเกษียรสมุทรและให้พระนารายณ์นอนบนหลัง บางตำนานเล่าว่า ดาวนพเคราะห์นั้นก็ตั้งอยู่บนพังพานของพญาอนันตนาคราช ส่วนหัวซึ่งมีตั้งแต่5หัวไปจนถึง 1,000 นั้น ไม่พ่นพิษเหมือนนาคอื่นๆ แต่จะมีเปลวไฟ และพระยาอนันตนาคราชก็จะร้องเพลงสรรเสริญบารมีของพระนารายณ์อยู่เป็นนิจ ในตำนานเล่าว่า ตอนที่เหล่านาคเล่นโกง ที่แม่ไปพนันกับนางวินตา ซึ่งเป็นแม่ของพญาครุฑ ในครั้งนั้นเป็นการพนันสีม้าของพระอาทิตย์ เหล่าพญานาคนั้นพ่นพิษใส่จนหางของม้าพระอาทิตย์เปลี่ยนเป็นสีดำ บางก็ว่าเหล่านาคตัวเล็กๆได้เลื้อยเข้าไปแทรกในขนสีขาวจนดูเป็นสีดำเป็นหย่อม อนันตาเสสะนั้นรังเกียจบรรดาน้องๆเลยหนีไปจำศีลอยู่ตัวเดียว เวลาผ่านไป พระพรหมก็มาเจอเข้า เมื่อทราบว่าอนันตาเสสะไม่ชอบใจ ที่น้องโกงพนัน เลยให้ไปนอนในเกษียรสมุทรเป็นเตียงบรรทมให้พระนารายณ์ คำสาปที่ทำให้ครุฑจับนาคกินได้นั้นจึงไม่รวมถึงอนันตเสสะด้วย ตำนานที่ดุเดือดของอนันตเสสะที่สุดนั้นกล่าวว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง อนันตเสสะเคยโผล่หัวขึ้นไปบนสวรรค์และโอ้อวดกับเหล่าเทวดาว่า ในทั้งสามโลกนี้มีแต่พระตรีมูรติเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือตน หากใครไม่เชื่อก็จงมาประลองกำลังกันเถิด เหล่าเทวดาต่างหวาดกลัวหัวหด มีแต่พระพายเท่านั้นที่กล้าหาญพอ เพราะคิดว่าอย่างไรนาคตนนี้ก็เป็นเพียงเดรัจฉานเท่านั้น จะมาท้าตีท้าต่อยกับเทวดาก็นับว่าโอหังยิ่งนัก พระพายรับคำท้า ว่าแล้วพญาอนันตนาคราชก็เอาตัวเองพันรอบภูเขาลูกหนึ่งไว้ บอกว่าให้พระพายลองทำลายภูเขานั้นดู พระพายก็ใช้กำลังสร้างพายุรุนแรง หมายจะพัดทำลายภูเขานั้นให้ยับเยิน แต่อนันตเสสะก็ขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้น แล้วแผ่พังพานป้องกันไว้ได้ทุกครั้ง สุดท้าย พระพายจึงทุ่มกำลังทั้งหมดเข้าโจมตี โดยดึงอารมณ์ในตัวสัตว์โลกทั้งมวลมาใช้ แต่ก็ถูกอนันตเสสะกลืนเข้าไปทั้งตัว ทีนี้เมื่อไม่มีพระพายแล้ว สัตว์โลกทั้งหลายก็เริ่มหายใจไม่ออก ร้อนถึงพระนารายณ์ต้องมาบอกให้อนันตเสสะคายพระพายออกมา อนันตเสสะก็ทำตาม ปรากฏว่าตอนที่อนันตเสสะคายพระพายออกมานั้น ก็บังเกิดเป็นลมรุนแรง พัดกรรโชกไปโดนภูเขาที่พันไว้จนราบเป็นหน้ากลอง ทั้งพระพายและอนันตเสสนาคราชต่างก็นับถือในกำลังของกันและกัน จึงตกลงกันว่าการประลองครั้งนี้เป็นการเสมอ อนันตนาคราชขดตัวอยู่กลางเกษียรสมุทร เป็นแท่นบรรทมให้พระนารายณ์ หลังจากที่พระนารายณ์ปราบผู้ที่มารบกวนเทวดาและมนุษย์ได้แล้ว อนันตนาคราชสามารถพ่นพิษเป็นไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลกได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นอายุของโลก เมื่อครั้งพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามเพื่อปราบทศกัณฐ์ อนันตนาคราชก็มาเกิดเป็นพระลักษณ์ช่วยพระรามทำศึกสงครามกับทศกัณฐ์ด้วย พญาอนันตนาคราชเป็นพญานาคราชที่อยู่ในตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีพระวรกายเป็นสีขาว ปล้องพระนาภี และพระเศียรเป็นสีทอง อนันตนาคราชเป็นพญานาคราชที่มีความสำคัญมากพระองค์หนึ่งในการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนสมมุติเทพ และเทพที่ถูกสมมุติก็คือองค์พระนารายณ์หรือพระวิษณุนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์ตามลัทธิเทวราชาจึงแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระนารายณ์กับพระยาอนันตนาคราชอย่างชัดเจน ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง หากท่านอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อหรือนิทานพื้นบ้านเรื่องใด สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ